สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วกับนินทาฟุตบอลครับ อยู่กับช่วงนินทาหงส์แดง เพื่ออนาคตครับ หงส์แดงตั้งเป้าคว้าหลุยส์กินเยเมครับ เสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ มีรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลครับให้ความสนใจไปที่หลุยส์กินเยเมครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงของพัลเมรัสครับ โดยทีมตั้งเป้าคว้าตัวในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ นักเตะวัย 18 ปีครับเพิ่งเดบิวต์ตัวเองกับทีมชุดใหญ่ของพัลเมรัสครับ เมื่อเดือนเมษายนปี 2023 โดยแข้งรายนี้ครับมีจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วครับ และเขาทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมครับ ในทีมยักษ์ใหญ่ของบราซิลครับ ตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ครับ ระบุว่าหลุยส์กินเยเมครับ มีแนวโน้มโยกมาเล่นในยุโรปโดยลิเวอร์พูลครับ มีแผนที่จะดึงตัวแข้งรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ระบุว่าลิเวอร์พูลครับภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปครับ สนใจดึงกองกลางรายนี้มาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ แต่ทว่าสุดท้ายแล้วดีลนี้ก็ต้องล้มเลิกไปครับ อย่างไรก็ตามครับ คาดว่าลิเวอร์พูลครับจะมาไล่คว้าตัวหลุยส์กินเยเมครับ ร่วมทัพในช่วงก่อนฤดูกาล 2024-2025 ครับ ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ทีมหงส์แดงครับ มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือหลังจากที่เจอเก้นคล็อปครับ ประกาศอำลาในตำแหน่งผู้จัดการทีมครับ ต้องมารอลุ้นอีกทีนึงครับว่าลิเวอร์พูลครับจะ ยังคงดำเนินต่อหรือเปล่าครับ ในแผนการทำงานของเจอร์เก้นคล็อปครับ ถึงแม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะออกไปแล้วครับ เราต้องมารอลุ้นกันว่าโค้ชคนใหม่ครับของเราคือใครครับ แล้วจะเอานักเตะรายนี้อยู่หรือเปล่าครับ แต่ผมเชื่อครับว่านักเตะมีใจครับ ส่วนเราครับจะยังจะเอาอยู่หรือเปล่าครับ ต้องรอติดตามชมกันครับ แต่ว่าบอกด้วยศักยภาพครับ ซ้ายทั้งแถบครับทดแทนได้หลายตำแหน่งครับ ในตัวของหลุยส์กินเยเมครับ เอาละครับ ชอบคลิปแบบนี้ครับโปรดกด Subscribe ครับ กดติดตามครับ กดคอมเมนต์ครับชอบ นินทาฟุตบอล